เฮ้ย พี่เติม พี่แก้ว อีกแล้ว
นี่ใกล้ถึงแล้วลุงเดินดีๆนะครับ
จริงเหรอ
เด็กตัวแค่นี้ใช่ไหมครับ
อ๋อผู้ชายนะ
ขี่จักรยานด้วย
โอ้ใช่เลยอายุเก้าขวบแล้ว
ใช่ครับ
ตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอขอกินยาตัวเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไป
กินยาเหรอ
เอ้ย
แกกินยาเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
อ๋ออ๋อพ่อผมครับพ่อ
ช่วยด้วย
ผมล้ม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับป้าป้าป้า
โอ้ยโอ้ย
พ่อมาไปนะพ่อนะ พ่อนะไป
โอ้ยโอ้ย
นะ
โอ้ยโอ้ย
คุณแก้วเก็บไว้นะครับ
เอา แล้วจะไปไหนอ่ะ เอางี้ไหม กินข้าวกันก่อนไหม เหนื่อยอ่ะ
อาจารย์หมอกำลังตกอยู่ในอันตรายในมีเวลาคิดเรื่องกินเหนือเนี่ย เติมมาด้วย อุ๊ย
เฮ้ย ผมหิวแล้วอ่ะ
หมอฉัตรถูกอาจารย์หมอลงโทษอย่างรุนแรงใช่ไหมคะ
นี่คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
แองจี้ก็แค่เดาเอาอะค่ะก็หมอฉัตรเล่นไม่ยอมบอกอะไรเลยไงคะ
ถ้าเกิดอย่างนั้นคุณเดาได้ไหม ว่าทำไมพ่อคนหนึ่งถึงทำลายลูก เขาทำอย่างนั้นทำไม ทำเพื่ออะไร
นี่ นายก็ เล่ามาเองเลยดีกว่านะ ไม่ต้องให้คุณแองจี้เขาเดามั่ว ผิดผิดถูกถูกหรอก
ฉันก็พยายามจะคิดมาตลอดนะ ว่าทำไมพ่อถึงไม่ชอบฉัน แต่สิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ นั่นก็เพราะว่าฉันเองนั่นแหละ ฉันเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ตาย
ทำไมอ่ะ
ก็ตกเลือดตายอะสิ
แม่คุณเสียชีวิต เพราะตกเลือดจากการคลอดลูกใช่ไหม
ใช่ ตั้งแต่นั้นในสายตาพ่อ ผมคือฆาตกร
แต่อาจารย์ก็เลี้ยงลูก ด้วยดีมาตลอด แล้วก็ไม่ได้แต่งงานใหม่กับใครด้วยนี่
พ่อก็พยายามทำทุกอย่างนั่นแหละ เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งอาจารย์ จนฉันอายุเก้าขวบ ฉันถึงได้มั่นใจจริงๆว่าพ่อเกลียดฉัน ฉันจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไม่เคยลืมเลย ตอนนั้น ฉันปั่นจักรยานไปกับแก๊งจักรยานของฉันตอนเด็กๆ แล้วก็หลงเข้าไปในสวนบ้านใครก็ไม่รู้ แล้วฉันก็ ปั่นจักรยานตกท้องร่อง หัวไปกระแทกกับตอไม้ เลือดอาบเต็มไปหมด ฉันต้องกัดฟันจูงจักรยานกลับบ้าน เด็กเก้าขวบ จะต้องการอะไรอีกล่ะ เขาก็แค่ต้องการคำปลอบโยนจากพ่อ แต่คุณรู้ไหมว่าพ่อทำยังไงกับผม
พออาจารย์หมอเจอคุณ เขาก็ตีคุณอย่างรุนแรง
แรงมาก แรงเหมือนกับตีวัวตีควาย แรงเหมือนกับไม่ได้ตีลูก ฉันไม่เข้าใจทำไมพ่อต้องตีฉันแรงขนาดนั้น
คุณก็เลยเกลียดพ่อคุณมากๆ
ผมไม่เคยเกลียดพ่อ ผมอยากจะรักพ่อ อยากจะกอดพ่อ แต่สิ่งที่พ่อทำอ่ะ มันเกินกว่าที่พ่อคนหนึ่งทำกับลูกคุณเข้าใจไหม
พักก่อนดีไหมอ่ะ ไม่งั้นจะหลงไปกันใหญ่นะ
ใช่พี่ พักกินเตี๋ยวก่อนดีกว่าจะได้มีสติไง
ถ้าเราพักแล้วถ้ามันสายเกินไปอ่ะ
สายเกินไปเราก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วจริงป่ะพี่ เพราะฉะนั้นถ้ากินเนี่ย สติมาปัญญาเกิดแล้วก็มีแรงแบกศพจันหมอไปวัดไง
ฮักเก๋าตบปากตัวเองเลยตบเท่าอายุ แต่ที่ฮักเก๋าพูดก็มีส่วนถูกนะ ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงอ่ะ สัมผัสเราก็อาจจะบกพร่องได้นะ
ผมว่าเราพักกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่าครับไป
ฮะ ฮะ
เล็กแห้งถ้วยหนึ่ง
สอง
สามครับ
ว้าว เอ้ย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปหานมกินดีกว่า วัด จะตังค์เท่าไหร่
ร้อยค่ะ
ในนี้น่าจะมีเยอะว่ะ
เติมกระเป๋าใบนั้นน่ะ
เจ็ดสิบ
เหมือนของจันหมอเลยดูดิ
เฮ้ย วัด เจ็ดสิบ เฮ้ย อะไรวะ
กระเป๋ามันสวยดีอะพี่ ผมขอซื้อต่อได้ไหม
เท่าไหร่
ผมให้พันห้า
นี่มาจากอเมริกาเลยนะเว้ย ฮะ
จากอเมริกาหรือว่าพี่ตกมาจากคนแก่แถวนี้ครับ
อยากได้เท่าไหร่ล่ะฮะ อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ก็ตามมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทางเก่าไม่ต้อง ไม่ต้องครับคุณแก้ว
ทำไมอะเติม
อาจารย์หมอ
แองจี้
แก้วเป็นไงบ้างอะเจอตัวไหม
อาจารย์หมอเป็นไงบ้างครับ
เติมน่าจะเจออาจารย์หมอแล้วแหละ แองจี้บอกหมอดีนะให้เตรียมเครื่องมือมาด้วย อาจารย์หมอน่าจะอาการหนักอะ
แล้วตอนนี้แก้วอยู่ที่ไหนอะ ได้ได้แองจี้รู้จักแล้วเจอกันนะ
อืมโอเค
คิดว่าเจอตัวแล้วค่ะ
อาจารย์ อาจารย์